เอ้ยโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมแลนเซลลอตนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็เป็นคลิป reaction อีกแล้วนะฮะ วันนี้เป็นคลิป reaction Launch Trailer ของ season ห้า นั่นเองนะฮะ ซึ่งคราวนี้เราก็จะรู้แล้วนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายใน season ห้า เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สาม นาทีนะครับผมคลิปก็จะ on air แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวถ้าถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะผม let's go โอเค ถึงเวลาแล้ว มาดูกันดีกว่า ว้าว Pathfinder งั้นเหรอ อุ้ย <laughs> มิลาดกูโดนดีละ โดนทุกตอนทุกซีซั่น เยโด อ้าว แค้นเลยทีเดียวเชียว เหมือนเขาจะมาที่ที่มันสร้าง Revenant ขึ้นนั่นเองนะฮะ สิ่งที่เขาหานะ โอ้โห นี่ไง หุ่นต้นแบบ Revenant เยโด โอ้โห นี่คือสิ่งที่อยู่ใต้ Kings Canyon นะครับผม
Demonio! Go back to hell!
อ๋อ นี่เหมือนจะเป็นสมองที่อยู่ใน Revenant นะ ว่า เอา อ้าว โอ้โห หุ่น Stalker นะครับ เยโด เอาปืนมาจากไหนวะนั่น เฮ้ย กระบองว่ะ ยังไงดี เช็ดเคมีระเบิด อือหือ ใช้กำไลบิงหลบครับ โอ้โห เอาแล้ว King Canyon มันเท่เหลือเกินนะกำไลเนี่ย อ้าวสวัสดีทุกคน
Come to kill me, little girl?
<laughs> เจอละ
Now?
แค่นี้ โอเค คราวนี้เราลองมาวิเคราะห์นะครับ ฉากต่างๆแบบคร่าวๆนะ ในคลิป Launch Trailer ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันมีจุดที่น่าสนใจหลายอย่างมากนะครับสำหรับผม อ่ะ ไปดูกันฉากแรกนะครับ โอเค คือเราก็เห็นได้ว่าเนี่ย Loba นะครับผม สิ่งที่เราค้นหาอยู่ใต้ Kings Canyon เนี่ย นั่นก็คือมันเหมือนจะมีโรงงานที่คอยสร้างหุ่นสังหารแบบ Revenant อยู่นั่นเองนะครับ ก็เห็นได้ว่าเนี่ย เนี่ยเราก็เห็นว่ามีหุ่นต้นแบบในการสร้าง Revenant อยู่เพียบเลยนะครับผม ซึ่งหัวล้านทุกตัวเลยนะฮะ ยังไม่มีภาพพวกหัวนะ ก็จะดูแบบ น่ากลัวนิดหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับผม หัวคนอันเนี้ยนะครับผม มันคือ หัวคนจริงๆอ่ะของที่ผมเคยบอกไปคลิปก่อนๆนะครับว่ามันคือหัวของมือสังหารนะครับ ซึ่ง หัวเนี่ย มันถูกดึงเขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนกับดึงเอาความคิดในหัวของของเจ้าหัวเนี่ยนะครับไปใส่ในตัว Revenant นะ ซึ่งหุ่นที่เอาจิตวิญญาณของมนุษย์ไปใส่เนี่ยเขาเรียกว่า Simulacrum นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะ ก็ถ้าใครเป็นแฟน Titanfall ก็จะรู้นะครับว่า Simulacrum เนี่ยมันคืออะไรนะ ก็คือหุ่นที่เอาจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยใส่ลงไปนะครับ รวมถึงความทรงจำด้วยนะฮะ เออ ซึ่งดูเหมือนว่า Loba นะครับพยายามจะยิงนะ ยิงทิ้งเพื่อที่จะไม่ให้มีการสร้างหุ่นสังหารนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าหัวเนี่ยมันเป็นหัวของของมือสังหารนะ พอใส่ไปในเจ้าหุ่นพวกนี้นะครับ มันก็จะมีความสามารถหรือ skill ที่เทียบเท่ากับมือสังหารอันนี้เลยนะฮะผม แล้วก็คือระบบป้องกันภัยเนี่ยมันก็เหมือนจะเรียกให้หุ่นยนต์เนี่ยอันเนี้ยใน Titanfall เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะ ถ้าใครเคยเล่น Titanfall มันชื่อว่า Stalker นะครับผม ซึ่งก็เป็นหุ่นที่เอาไว้สู้นั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้าหุ่น Stalker พวกนี้นะครับผม มันทำให้ผมคิดว่าไม่แน่นะครับผม season ห้าเนี่ยเราอาจจะได้ยิงเจ้าหุ่นพวกนี้นะครับ อาจจะมีโหมด พี วี อี เพิ่มเข้ามาก็เป็นได้นะครับผม อันนี้ก็ต้องรอดู season ห้ากันนะว่าเราจะได้ยิงเจ้าหุ่นพวกนี้ภายใน map Kings Canyon กันหรือเปล่านะครับโอเคครับ ภายในคลิปนี้เราก็จะเห็นว่า Loba เนี่ยมี skill ที่เอาไว้ขโมยอาวุธของศัตรูนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแม่งโคตรเจ๋งเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ย คือ อาวุธที่ Loba สามารถขโมยได้จากที่เราเห็นนะ คืออาวุธที่มันวางอยู่กับพื้นหรือวางอยู่กับสิ่งของอะไรนั่นเองนะ ผมคิดว่ามันคงจะไม่สามารถขโมยอาวุธมาจากมือผู้เล่นที่ถืออยู่นะครับผมอันนั้นแม่งคือแม่งโกงเกินนะ แล้วก็เห็นได้ว่าไอตัวที่ขโมยอาวุธมา มันคือกระบองเว้ย ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าสรุปกระบองเนี่ย มันคือ heirloom ของ Loba หรือเปล่านะ เพราะดูจาก skill เนี้ยคือมันให้กระบองเนี่ยเป็นตัวดูดมานะฮะ เออ นะ เนี่ย ว้าว เป็น skill ที่ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับผม ซึ่งมันก็ทำให้ผมสงสัยนะครับว่ากระบองเนี่ยสรุปมันใช่ heirloom จริงๆเหรอวะ เพราะว่าในการใช้ skill ขโมยของอย่างที่เห็นเมื่อกี้คือโลบ้าเนี่ย จะใช้กระบองดูดอาวุธมานะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวก็ต้องไปรอติดตามดูตอนที่โลบ้ามานะฮะ โอเค แล้วก็ฉากนี้นะครับ คือเธอเนี่ยเอากระบองของเธอนะ ที่มีหัวเป็นรูปหมาป่านะฮะออกมา ซึ่งคือแม่งโคตรเท่เลยเว้ย ถ้าเป็น heirloom คือคุณลองจินตนาการว่าถ้านี่คือ heirloom ของโลบ้านะครับผม มันจะเป็น heirloom ที่ต้องบอกว่าใหญ่กว่าเพื่อนแล้วนะ เพราะแบบกระบองยาวๆอ่ะ ถือแม่งโคตรเท่เลยนะ เออ คือข้อสันนิษฐานผมข้อแรกนะ คือการที่เขาเอากระบองของโลบ้ามาโชว์เนี่ยหนึ่งนะครับผมเขาอาจจะนำมาขายตอนเปิดซีซั่นห้าเลย อันนี้ก็เป็นไปได้สูงมาก เพราะผมเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะครับผมการเปิดตัว legend ตัวใหม่ตัวไหนนะ ที่เขาแบบได้โชว์ heirloom หรืออาวุธระยะประชิดตั้งแต่เริ่มเปิดซีซั่นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ผมแบบว่า เอ้ย ก็มันน่าแปลกดีนะครับผม แล้วก็จะเห็นเธอใช้กระบองต่อสู้นะ ชอบมาก แล้วเราก็จะเห็นเธอใช้ skill blink กำไลนี่ warp ไปตามกำไลของเธอ โอ้โห แม่งโคตรเท่บอกตรง ฮึบเอือตกไปละ ขว้างกำไลขึ้นมา จะเห็นได้ว่า map Kings Canyon นะครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะ ซึ่งเหตุเกิดนะครับผมมันเกิดขึ้น ผมคิดว่าน่าจะบริเวณเมืองสเกลทาวน์นะครับ ซึ่งแน่นอนผมว่าพอซีซั่นห้ามาเนี่ย เมืองสเกลทาวน์เนี่ยน่าจะชิบหายนะครับ น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นนะฮะ ก็จะเห็นจากที่กระดูกนะที่อยู่ตรงเมืองสเกลทาวน์นะครับ ก็โดนแรงระเบิดจากข้างล่างนะครับ ที่โลบ้าได้ ทำไว้นะครับผมนะ ก็น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ใน map Kings Canyon ขึ้นนะฮะ อ่ะ แล้วเธอก็ขว้างกำไล แล้วก็ blink มา โอ้โห คือแม่งเท่เกิน ก็คือผมคิดว่า skill ที่ใช้กำไลแล้วก็ warp ไปหากำไลเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากนะฮะ แต่คงไม่ได้รีไวอะไรขนาดเท่าในคลิปนะ ผมเห็นแม่งใช้ สามสี่ รอบนะครับผม ก็ต้องรอดูกันนะฮะว่าโลบ้าถ้าเขามาในซีซั่นห้าเนี่ย skill เขาจะเป็นยังไงนะ ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก และสิ่งที่ สอง ที่น่าสนใจมากเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงของ map Kings Canyon นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนนะฮะ อันนี้เราเราจะเห็นในคลิปคร่าวๆเนี่ยก็คือแน่ๆเลยคือสเกลทาวนะครับ น่าจะ เนี่ยโดนระเบิดไปก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะฮะ แล้วก็ฉากสุดท้ายนี้นะครับ เราก็เห็นได้ว่าบริเวณ Skull Town นะครับใน map Kings Canyon เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดการน้ำท่วมขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเห็นจากด้านหลังของโลบ้านะก็จะมีแบบว่าน้ำนะครับผมท่วมเมือง Skull Town อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเจ้าเกาะ Kings Canyon เนี่ยมันมันเป็นเกาะนะครับผมแล้วก็ด้านล่างมาโดนระเบิดนะก็น่าจะทำให้น้ำเนี่ยมันทะลักเข้ามานั่นเองนะครับ ก็ดูเหมือนว่าเราอาจจะได้ว่ายน้ำกันก็เป็นได้นะครับผมนี่ก็ต้องรอดูกันนะในซีซั่นห้า โอเคครับ ก็สำหรับคลิป reaction ในวันนี้นะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม และเรามาเจอกันใหม่กับคลิป reaction ในคลิปหน้านะครับ น่าจะเป็นคลิป reaction ของ Gameplay Season ห้า นั่นเองนะครับ และส่วนในคลิปถัดไปที่ผมจะทำก็คงจะเป็นคลิปวิเคราะห์เจ้า Launch Trailer ของ Season ห้า ตัวนี้อย่างละเอียดอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. But why is you lying?